One News ตรงไปตรงมา
แต่ว่าไม่ได้เฉพาะชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าใครที่ติดตามการประกวด Miss Universe 2015 จะเห็นว่าชุดราตรีที่น้องแนทใส่ก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ สวยมากชอบ่มากๆเลยนะคะ
ใช
แล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านเราที่ชมหรือว่าชอบชุดราตรีเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่กล่าวถึงด้วยสำหรับบรรดากูรูแฟชั่นทั่วโลกเลยนะ
นี
ครับ
คือทั่ว่โลกเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหชุดราตรีนี้สวยมากๆจริงๆ และเขาบอกเลยว่าเลอค่ามากที่สุดบนเวที Miss Universe 2015 เลยค่ะ
นี่นะครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะกว่าจะมาเป็นชุดสวยๆแบบนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
แม้ว่าการประกวดนางงามครั้งยิ่งใหญ่อย่างเวที Miss Universe 2015 จะจบลงไปแล้ว แต่ยังคงมีควันหลงของเสียงชื่นชม จากนิกเวริออส ดีไซเนอร์สัญชาติอเมริกันกรีกกูรูความงามด้านแฟชั่นที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง รวมทั้งยังเป็นผู้ออกแบบเสื้อผ้าให้กับเหล่าเซเลบริตี้คนดังได้สวมใส่ ที่ได้ยกย่องให้เดรสยาวสีขาวเรียบหรู ที่แนทอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์ตัวแทนนางงามจากประเทศไทยได้สวมใส่ในรอบ preliminary และได้เดินอวดโฉมอีกครั้งในการประกวดรอบ 10 คนสุดท้าย ว่าเป็นชุดราตรียาวที่สวย และดูดีที่สุดในการประกวดครั้งนี้
นางงามเนี่ยจริงๆก็คือภาพสะท้อนของผู้หญิงในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงในยุคปัจจุบันผู้หญิงที่สวยในยุคปัจจุบันมันก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่จะต้อง อกเอวสะโพกอีกต่อไปละจริงๆเป็นผู้หญิงที่มี character ที่ชัดเจนมีความสวยมีความสง่ามีความน่าชวนมองนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เน้นถึงเรื่องของความสัดส่วนแต่ภายนอกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นความตั้งใจแรกก็คืออยากจะทำให้ภาพของนางงามเป็นผู้หญิงที่มีความโก้มีความสง่ามีความละเมียดละไมมีความนุ่มนวลนะครับแล้วก็คิดว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงไทยที่ อยากจะถ่ายทอดไปสู่สายตาชาวโลกนะครับ
เดรสซาตินเรียบง่ายแต่โดดเด่นประกอบ cutting ที่เรียบเนียบ มีเพียงการปักเย็บคริสตัลช่วงกลางลำตัว ซึ่งเป็นการออกแบบและตัดเย็บ ภายใต้การดูแลของหมูพลพัฒน์อัศวประภา เจ้าของแบรนด์อัศวาแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำของเมืองไทย ที่ต้องการนำพาความนุ่มนวลและเมียดละไมของผู้หญิงไทย ให้สวยเด่นเป็นสง่าไม่เป็นรองชาติใดบนเวทีระดับโลก
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคิดด้วยว่า เมื่อไปอยู่บนเวทียืนกับนางแบบนางงามจากทั่วโลกโดยเฉพาะนางงามจากเซาท์อเมริกาซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าชุดเขาจะต้อง ค่อนข้างหวือหวาเราจะทำไงให้เสื้อผ้าของเรามันไม่ drop จริงๆถ้าดูจาก silhouette แล้วเป็นเดรสที่ค่อนข้างเรียบเพิ่ม cutting ลงไปเพิ่ม cut out ตรงช่วงกลางตัวเข้าไปแล้ว เติมปักเข้าไปนะครับแต่ปักยังไงให้มันไม่ได้ล้นให้มันยังคงมีความ ละเอียดอ่อนแล้วก็ในขณะเดียวกันดูไม่หวือหวาจนเกินงามแต่ก็เมื่อขึ้นเวทีกองประกวดแล้วก็มีความโดดเด่นอันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้ตัวคริสตัลจาก Swarovski สามารถ กระจายแสงแล้วก็สะท้อนแสงได้สวยอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราตั้งใจทั้งหมดถูกปักด้วยมือทั้งหมด cape detail ซึ่งก็คือปีกข้างหลัง ตอนแรกคนก็พูดกันเยอะว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับนางงามแต่เรากลับมีความรู้สึกว่าเมื่อมันอยู่บนเวทีแล้วเมื่อน้องเดินเนี่ย จังหวะของการ move ของผ้าจะทำให้น้องมีความ นุ่มนวลเวลาเดินก็มีลมเป่าอยู่ตลอดเวลาอันนี้มันคือ illusion ที่เสื้อผ้าแล้วก็บุคลิกของน้องสร้างขึ้น
นิพรเฉลิมรณวงศ์21 Thailand
และอีกหนึ่งความชื่นชมก็คือการเลือกเครื่องประดับให้มีจำนวนน้อยชิ้น ซึ่งมีเพียงสนับมือเท่านั้น พร้อมกับการแต่งหน้าทำผมที่เรียบง่าย นับเป็นความท้าทายและความตั้งใจของผู้ออกแบบ ที่จะใช้ความน้อยมาสร้างความโดดเด่นได้อย่างทรงพลัง
ในเวทีที่กองประกวดที่ทุกคน พยายามที่จะนำเสนอความหวือหวา นะฮะความโฉงฉางถ้าเราไปในวิธีที่มัน delicate แล้วก็นุ่มนวลแล้วก็ดูเกลี้ยงเกลี้ยงทั้งผมที่เกลี้ยงหน้าที่เกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับเลยจะทำให้น้องโดดเด่นเป็นพิเศษเพราะว่าเราลองนึกสภาพดูว่าคนที่มาอยู่รวมกันแล้วเยอะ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 แล้วมีคนหนึ่งเดินมาแล้วมันดูเบาดูลอยเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าคนนี้มันมีแอร์มันเหมือน มันมีลมอยู่กับน้องตลอดเวลามันทำให้คนรู้สึกได้ทันทีเลยว่า ในจำนวนกี่สิบคนที่เดินมาก็แล้วแต่คนเนี้ย ไม่เหมือนคนอื่นมีความแตกต่างและมีความพิเศษผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
One News ตรงไปตรงมา